สวัสดีค่ะ
ต้นเฟิร์นบ้านเธอ
คลิปนี้เรามาชมต้นเฟิร์นกันค่ะ มีหลายแบบ ขึ้นเองตามธรรมชาติข้างบ้านค่ะ เห็นสวยดีเลยถ่ายคลิปเก็บไว้ดูค่ะ ต้นนี้จะใหญ่หน่อยเพราะว่าขึ้นในกระถางต้นไม้ค่ะ นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยดีค่ะ ต้นนี้เจอที่ตอไม้ผุๆค่ะ แบบนี้ก็สวยดีค่ะ ต้นนี้ก็เจอที่ตอไม้ผุเหมือนกันค่ะ ส่วนต้นนี้เจอที่พื้นซีเมนต์ข้างบ้านค่ะ ชอบแบบนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกสวยดีค่ะ สำหรับต้นนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นต้นเฟิร์นหรือเปล่า เห็นสวยดี เลยเก็บภาพไว้ในคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ